สวัสดีครับ ผมชื่อราม วันนี้ผมกับเจ้าโซนิกเพื่อนคู่ใจของผมได้มีโอกาสเป็นไกด์นำเที่ยวชุมพรครับ หาดทุ่งวัวแล่นมีรูปปั้นวัวกระทิงตั้งอยู่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดังของเมืองชุมพร มีทรายแกะสลักเป็นรูปเต่า หาดทุ่งวัวแล่นมีหาดทรายสวยงาม และมีน้ำทะเลที่ใสน่าเล่นมาก ผมก็อยากเล่นเหมือนกัน โครงการแก้มลิง เป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสร้างขึ้น ผมได้พาพี่เขาไปเดินชมวิวที่สะพานไม้เคี่ยมด้วยครับ จะมีสะพานไม้ทอดยาวสวยงามสุดลูกหูลูกตาเลยครับ นอกจากนี้ยังได้ไปสะพานชมกวางด้วยครับ ชุมพรยังมีวัดพระธาตุสวีที่มีชื่อเสียง และเป็นที่นิยมในการกราบไหว้ นอกจากนี้ยังมีจุดชมวิวเขามัสซี หาดทรายรี และศาลกรมหลวงชุมพร เห็นไหม ชุมพรมีที่เที่ยวมากมายเลยครับ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ทำให้ผมมีอาชีพเสริมครับ เมืองไทยใครใครก็เที่ยวได้ อย่าลืมมาเที่ยวชุมพรนะครับ